เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะคะเห็ดเราจะไม่เสียไม่แฉะไม่เยิ้มแล้วก็เหม็นทิ้งไปนะคะคุณผู้ชมคะและวิธีนึ่งเห็ดนี้นะคะเป็นวิธีที่เก็บเห็ดเอาไว้ได้นานมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับแอ้นะคะในช่องทำอาหารกับแอ้ครัวหลวงค่ะวันนี้มาบอกวิธีเก็บเห็ดนางฟ้าให้อยู่ได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะใครที่ซื้อเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดฟางมาแล้วชอบโยนใส่ตู้เย็นยกมือขึ้นค่ะ ผิดมหันต์เลยรู้ไหมเห็ดนะคะคุณผู้ชมค่ะห้ามนำใส่ตู้เย็นเด็ดขาดนะคะแน่นอนว่าถ้าใครที่เคยเอาเห็ดใส่ตู้เย็นนะจะรู้ว่าเห็ดจะแฉะและฉ่ำน้ำภายในระยะเวลาแค่ 1-2 วันเท่านั้นค่ะแล้วเราก็จะไม่อยากรับประทานอีกต่อไปเพราะว่าเห็ดมันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นชื้นอะแล้วก็แบบกลิ่นเห็ดแรงมากคือ ทานก็ไม่อร่อยค่ะคุณผู้ชมแล้วมันก็จะเหี่ยวเหี่ยวเละๆฉ่ำๆแฉะๆนะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะแอ้มาแชร์เคล็ดลับวิธีเก็บรักษาเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดฟางนะคะเอาไว้ในตู้เย็นยังไงให้อยู่ได้นานเป็นเดือนๆค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะก็อยากจะขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามกันไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาที่แอ้ลงคลิปใหม่ๆนะคะก็จะมีสาระดีๆเมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอเลยค่ะเอาละค่ะไปดูวิธีการเก็บเห็ดนางฟ้ายังไงให้อยู่ได้นานหลายเดือนกันค่ะ พอซื้อเห็ดมานะคะก็เทลงตะแกรงที่เป็นรูแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะนำเห็ดไปล้างทำความสะอาดนะคะ พักไว้ในกระชอนประมาณสัก10 นาทีนะคะให้เห็ดเขาสะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ให้เอาเห็ดมาเรียงในซึ้งค่ะ วันนี้นะคะแอ้ใช้ซึ้งของหม้อหุงข้าว เพราะว่ามันเล็กดีเห็ดแอ้แค่ประมาณครึ่งโลค่ะใช้ซึ้งเล็กๆก็ได้นะเรียงทับๆกันเลยก็ได้นะคะคุณผู้ชมจากนั้นนะคะก็ หม้อหุงข้าว ใส่น้ำไปเลยนะคะใส่น้ำลงไปแบบนี้นะจากนั้นก็เอาเห็ด ใส่ลงไป เอาละค่ะตอนนี้นะคะแอเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าวไว้แล้วนะคราวนี้ก็เอาหม้อนึ่งเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดแล้วก็ กด หุงปกติเลยค่ะ ตั้งทิ้งไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะประมาณ10 นาทีพอน้ำเดือดนะคะจะมีไอน้ำพุ่งออกมาในรูระบายไอน้ำแบบนี้นะคะก็รอสักประมาณ5 นาทีค่ะ นับจากน้ำเดือดนะคะคุณผู้ชมคะประมาณ5 นาทีก็ถอดปลั๊กออกได้เลยค่ะเห็ดจะสุกไวอยู่แล้วนะคะไม่ต้องนึ่งนานนะคะ สุกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเด้งๆกรุบๆอย่างนี้นะ เขาจะสุกง่ายสุกไวอยู่แล้วนะคะคราวนี้นะคะก็นำซึ้งเห็ดออกจากหม้อข้าวเลยค่ะ เทเห็ดลงกระชอนนะคะแล้วก็พักให้หายเย็นเอ้ยหายร้อนโอ้ยพูดผิด และนี่ก็คือน้ำในหม้อข้าวที่เรานึ่งเห็ดนะคะน้ำไม่ได้ยุบลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมเรานึ่งแค่แป๊บเดียว
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเห็ดเราก็เย็นแล้วนะแอดจะแพ็คเก็บใส่ถุงแล้วนะคะ วิธีการแพ็คนะคะคุณผู้ชมก็นำถุงร้อนหรือถุงเย็นก็ได้มา1ใบนะคะจากนั้นเราจะนำเห็ดไปใส่ต้มยำหรือผัดผักนะคะ ครั้งละเท่าไหร่นะคะก็แบ่งเป็นกองแบบนี้จากนั้นก็เก็บใส่ถุงเลย แล้วก็นำเข้าช่องแช่แข็งนะคะพับปากเฉยๆแค่นี้เสร็จแล้ว เอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็วิธีเก็บเห็ดของแอนะคะรับรองนะคะว่าเห็ดจะไม่แฉะไม่เยิ้มไม่เหม็นนะคะแล้วก็สามารถนอนสวยๆอยู่ในช่องฟรีซหรือช่องแช่แข็งเราเนี่ยได้หลายเดือนเลยค่ะคุณผู้ชมคะเวลาจะนำมาใช้งานนะคะก็แค่นำออกจากช่องแช่แข็งแล้วปล่อยวางไว้เฉยๆค่ะให้เขาคลายตัวคลายความเย็นแล้วก็เอาไปใส่ต้มยำก็ได้ผัดผักก็ได้นะคะคุณผู้ชมคะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะรับรองว่าจะมีสาระดีๆเมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ